ข้างนึงสิ มาอีกข้างนึงหายไปไหนแล้ว
ขออีกข้างนึงอะลูก มืออีกข้างนึงอยู่ไหนอะ
โดนทรายกลืนไปแล้ว
ว้ายมือหาย
ออกไหมดึงออกไหม
มือหายทำไงอะ
ดึงออกไหมโอ้โหไม่ออกเลยแน่นมากเลยพ่อทำไงดีเนี่ย
มือไม่ออกทำไงอะ ทำไงดี
ทำยังไงดีอะ
เอาอะเอาอะไรดี ออกยังไงอะจักรจี้ออกไหม จักรจี้ออกไหม
เอารถเอารถดันหน่อย
โอ้ยมีรถรถมารถมานี่แล้วเหรอ
บึ้นบึ้นบึ้น
เอ้ยรถรถเกียร์เหรอ
เปล่า เปล่าถมถมถมมากกว่าเดิม
รถมาเกียร์เหรอ
บึ้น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 ถมให้เยอะกว่าเดิม
รถมาเกียร์เหรอว้ายนี่อย่างงี้พี่เอิงก็จะเหลือมือข้างเดียวสิทำไงแล้ววะ เหลือมือข้างเดียวทำไงดีอะพี่เอิง
ออกไม่ได้แล้วเนี่ยแม่ตบ
อืม
ออกไม่ได้แล้ว
แม่ต้องช่วยพี่เอิงแล้วนะเนี่ย
ช่วยช่วยถมอยู่เนี่ย <laughs> อ้าวเอ้ยไปไม่ได้แล้วทำยังไงดีเนี่ย
<laughs> ออกยังไงดีอะพ่อกลับบ้านแล้วดีกว่าอย่างนั้นอะ
เอาออกได้ไหม
ออกยังไงอะ
ว่าจะกลับบ้านแล้วอะ
ทำไงดีอะพี่เอิงพี่เอิงไหนช่วยช่วยพ่อแก้ปัญหาซิทำยังไงดี
ออกได้ไหมไหนลองเอามือออกดูสิ
ไหนแก้นะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแน่นแน่น
อุ้ยแข็งด้วยอะแน่นปักเลยอะ
โอ้ ยออกไม่ได้แล้ว
แน่นปักอะ
มือหายอะพ่อ ลูกมือหายต้องทำยังไงดีนะ ต้องจะกระจี้ดีไหม
จักรจี้เหรอ จักรจี้ได้ไหม
ลองดูสิ
ไหนจักรจี้ที่มือจะหลุดออกไหม
หลุดไหม ไว้ไม่หลุดด้วยอ่ะเก่งซะด้วย สู้สู้ ไม่หลุดด้วยเป็นคนแข็งแกร่งเรื่องจักรจี้
อ้าวแล้วจะต้องออกยังไงอะแม่
แล้วทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ออกยังไงดีอะ
ไงดีนะไปหาอะไรมาขุด เอานี่มาขุดดีกว่ามีฝามาขุดดีกว่าไหนดูสิ
ไหนอะออกยังไงดี
เนี่ยแม่ช่วยขุดก่อน
อ๋อเอ้ยเออ
จะเจอไหมเนี่ยไหนดูสิจะเจออะไรก่อนเนี่ยใช่
ใช้ใช้ขวาขุดเหรอ
อุ้ยทำไมมันลึกจังเลยอะมือพี่เอ๋ยหายไปแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยหาไม่เจอเลยอะมืออยู่ไหนเนี่ย มืออยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
หายแล้วอ่าขุดเอาขุดเอา
ว้ายมาแล้
ว้าวเจอแล้ว
วไหนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยสิมือเปื้อนไหม ว้าว มือแม่เหรอ ให้มือแม่ผมเลย เอาไปเอาลง
ใช้มือแม่ใช่ไหม
นี่ผมลึกนะ
อ้าวมือแม่แล้วพี่เอิงจะเอามือเอามือแม่ออกมายังไงดีอะลูกฮะ พี่เอิงขา เอาเนี่ยเนี่ยมือแม่หายไปแล้วอะพี่เอิงช่วยมือแม่ด้วยนะ
มือหายไปแล้ว
เอามือแม่ออกมายังไงดีอะ ออกยังไงดี
มือหายไปแล้ว
ออกยังไงดี
เพื่อนสงสัยมือหายไปแล้วมือแม่หายไปแล้วพี่เอ๋ยทำยังไงดี
ออกยังไงดี ทำยังไงดีพี่เอิง
ทำยังไงดีอะ มือหาย
โอ้ยมีกบด้วยกบด้วย
มีถมถม
มีถมด้วยอะ
มีทับมีถม
มันเรียกกบซะแล้ว โอ้โหย อ้าว มาแล้วมาแล้ว
เยอะอะ
อุ้ย
อ้าวมาเดินช่วยแม่หน่อยเร็วช่วยแม่หน่อยเร็วแม่อยากกลับบ้านแล้ว
ไปเร็วๆ ช่วยแม่หน่อย ช่วยแม่หน่อย
ช่วยแม่มือออกหน่อยแล้วแม่อยากกลับบ้านแล้วทำยังไงดี
ทำไมอ่ะอยากเล่นอยู่
เนี่ยมือมันติดไงยุงมันกัดอ่ะ
มือติดอะทำไงอะ
ช่วยด้วยพี่เอ๋ยช่วยด้วย
อ้าว
พี่เอ๋ยช่วยแม่ด้วย พี่เอ๋ยไปแล้วไปแล้ว ช่วยแม่ด้วย
เราไปไหนของเขาแล้วนะ
ช่วยแม่ด้วย มือออกไม่ได้เลย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยค่ะ มือติดมือติด
ไม่ช่วยหรอก
อ่ะแล้วทำยังไงล่ะ นี่มีเพื่อนมาช่วยแล้วอ่ะพี่เอ้ย มีเพื่อนมาช่วยแล้วอ่ะ <laughs> มีเพื่อนมาช่วยแล้วอ่ะ
นี่ โอ้เพื่อนมาช่วยเพื่อนเก่งมากเพื่อนบอกอดรนทนไม่ไหว
อ่า นี่ นี่ ว้า
โอ้ยเก่งเก่งเลย
เก่งมากขอบคุณค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยเลยตบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมาก
ฝากติดตามกันให้ช่องที่เอกันน้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย